ทำนายหน้า TikTok ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีคนมาถามผมเยอะมากเลยครับ เพราะว่ามีช่องอื่นนะครับเขาบอกว่าการที่ลักไก่หรือว่าลัดคิวนะครับด้วยการที่เปิด TikTok Seller แล้วเอามาเชื่อมกับ TikTok เนี่ยนะครับเพื่อทำนายหน้าเนี่ยมันทำไม่ได้แล้ว มันจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการทำนายหน้า TikTok เนี่ยมันทำได้ สอง กรณีก็คือหนึ่งนะครับผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไป แล้วค่อยสมัครเข้า TikTok Shop นะครับเปิดตะกร้า กับอีกกรณีหนึ่งคือการที่เรานะครับไปเปิด TikTok Seller เพื่อที่จะขายของนะครับ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ขายของทันทีนะครับ แต่ให้เชื่อม TikTok Seller กับ TikTok ธรรมดาเนี่ยเป็นแบบ Marketing เพื่อที่เราจะได้หาเงินจากการที่ผู้ติดตามเนี่ยศูนย์คนนะครับทำได้ทันทีนะครับไม่รอเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันยังเชื่อมได้หรือเปล่านะครับ วันนี้วันที่ สี่ เดือน หก ปี หกหก นะครับ ช่องนี้นะครับผู้ติดตาม สิบสาม คนนะครับ ก็ยังไม่มีตะกร้านะครับก็ไปที่ TikTok Seller นะครับ ก็ไปตรงคำว่านะครับ บัญชีที่เชื่อมโยงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เลือกเป็นแบบ Marketing นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดเชื่อมโยงบัญชีใหม่นะครับ นี่นะครับ ส่งคำเชิญอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ มันก็ส่งคำเชิญไปละนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะใช้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ในการให้เรากดยอมรับนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีการแจ้งเตือนของระบบนะครับ นี่นะครับ มันจะมีคำว่าคำขอใหม่นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ร้านเมื่อกี้นี่นะครับ เขาก็จะขอละ ผมก็กดตอบรับคำขอนะครับ แล้วก็กดเชื่อมโยงบัญชีนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ นี่ก็จะเห็นว่าตะกร้าเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ก็จะทำให้เรามีตะกร้านะครับ ในการทำนายหน้าได้นะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถไลฟ์ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะมีปุ่มไลฟ์แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปยังทำได้อยู่นะครับสำหรับใครที่ไปฟังช่องอื่นมานะครับ แล้วก็สงสัยเหลือเกินว่าเขาบอกถูกหรือเปล่า แล้วก็มาถามผมกันใหญ่เลยนะครับ